สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาสอนทุกคนติดตั้ง Python แล้วก็ VS Code กันนะครับ ในขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็เข้า Google Chrome ไปเลยเพื่อที่จะไปดาวน์โหลดนะ ค้นหาคำว่า Python ค้นหาไป เข้าเว็บแรกเลยนะ เว็บ Python เข้าไปตรงดาวน์โหลด หาคำว่าดาวน์โหลดฮะ กดตรงดาวน์โหลด แล้วก็จะเห็นดาวน์โหลด Python นะฮะ กดดาวน์โหลดไป เลื่อนลงไปข้างล่างครับ โอเค เราก็หาคำว่า Windows Installer 64 บิต เพราะเราใช้ Windows 64 บิตเนาะ โอเค หลังจากที่เราโหลดก็หา VS Code ต่อ ดาวน์โหลด VS Code ค้นหา VS Code แล้วก็เข้าเว็บแรกเลยครับ โอเค กดดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลด for Windows ก็รอสักพักอะ <laughs> คอมช้า โอเค หลังจากที่เริ่มโหลดเสร็จปุ๊บ Python ก็เสร็จพอดีอะโอเค มาเริ่มติดตั้ง Python เลย กดเข้าไปอะกด add Python 3.10 to path อะแล้วก็กด install ข้างบนเลยหลังจากนี้มันก็จะมีหน้าให้ยืนยันนะว่ากด yes ลงไปฮะ หรือว่าก็ allow อะโอเค หลังจากติดตั้ง Python เสร็จแล้วก็ปิดไปครับ แล้วก็มา test Python ว่าติดหรือเปล่า ก็ทำการกดปุ่ม Home และปุ่ม R พร้อมกันแล้วพิมพ์คำว่า cmd โอเคทำการพิมพ์ว่า Python ลบลบ version ครับ ถ้าเกิดว่าติดก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ จะเช็ค Python ได้ โอเค หลังจากนั้นก็ติดตั้ง VS Code ต่อเลยครับ โอเค กด accept ฮะ กด next กด next กด next ต่อไปฮะ ถ้าเกิดว่าอยากจะสร้างแอปบน desktop ด้วยเนี่ย ก็ให้กด create desktop ไปครับ จากนั้นก็กด next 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 ไปครับ โอเค กด finish ฮะ หลังจากกด finish เสร็จปุ๊บ หน้า VS Code ก็จะรันขึ้นมาฮะ โอเค ก็จะเจออะไรโบซอเต็มไปหมด ไอ้นี่มันที่เยอะๆ เพราะว่าผมลงอะไรไว้เยอะฮะ โอเค แรกๆก็จะไม่มีอะไรมีประมาณนี้ครับ โอเค หลังจากนั้นเราก็มาสร้างโฟลเดอร์ครับ เราจะสร้างโฟลเดอร์เก็บโค้ดไว้ ถ้าเกิดว่าจะไม่สร้างก็ได้ แต่ผมจะสร้างไว้เพราะว่ามันจะได้ดูเป็นระเบียบครับ เวลาดูครับ มันจะได้ไม่รกหูรกตา โอเค หลังจากสร้างเสร็จปุ๊บเราก็เข้ามา ก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับ เข้า VS Code ต่อฮะ กดมาตรงไฟล์ครับ Open Folder ครับ เลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ตะกี้ครับ เราสร้างไว้ใน Desktop หา Desktop Desktop แล้วก็โฟลเดอร์ชื่อว่า test ครับ โอเค หาคำว่า test โอเค เจอละ กด select folder ครับ โอเค เปิดเสร็จ หน้าแรกๆมันก็จะมีอะไรเยอะแยะแยะอย่างงี้ใช่ไหมก็กดปิดไปครับ แรกๆก็จะไม่มีอะไรใช่ไหมครับ เราก็มาหาโฟลเดอร์ของเราครับที่ชื่อว่า test โอเค โอเค เจอแล้วครับตรงนี้ แล้วก็สร้างไฟล์ของ Python ครับ เราสามารถสร้างได้โดยการคลิกขวา หรือว่ากดบวกตรงนี้ หรือว่าไปดูตรงไฟล์แล้วกด new file ก็ได้ครับ ผมถนัดคลิกขวา ผมเลยคลิกขวา แล้วก็เลือกสร้าง เลยสร้างไฟล์ชื่อว่า test.py ถามว่า .py คืออะไร .py ก็คือนามสกุล Python นะ ถ้าเป็นอย่างภาษา C ก็จะเป็น .c ครับ โอเค เรามาเริ่มปริ้นกันเลย เรามาลอง test กันว่า VS Code ทำติดหรือเปล่า เอ้ย VS Code ติดหรือเปล่า แล้วก็พิมพ์ไปครับอ้าวโอเค วิธีการรันตัวโค้ดของเราครับ ก็คือ การพิมพ์เปิดใน terminal ครับ จะเห็นว่า terminal ของเราเนี่ย ที่เราเปิดมามันอยู่ในโฟลเดอร์ของที่ถูกต้องแล้วฮะ อยู่ในโฟลเดอร์ C user user ของเรา แล้วก็ desktop แล้วก็ test ซึ่งเป็นถูกต้องฮะ วิธีการรันก็คือพิมพ์คำว่า python ครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อไฟล์ของเราก็คือ test.py ครับ กด enter ครับ เห็นป่ะครับ ขึ้นแล้วครับ โอเค ทุกครั้งที่จะรันก็ต้องมีการเซฟทุกครั้งครับ กด Ctrl S ด้วยครับเพื่อเซฟ จะเห็นได้ว่ารันแบบนี้มันยากใช่ไหมครับ มีวิธีที่โปรกว่านั้นครับ ก็คือเข้ามาที่ extension ครับ ค้นหาคำว่า run ครับ หาคำว่า code runner ครับ โอเคครับ ติดตั้งไป โดยการกด install สีเขียว โอเค รอสักพักครับ ติดตั้งเสร็จแล้ว เข้าไปที่เดิมครับ หาไฟล์ test.py ของเราครับ จะสังเกตได้ว่าด้านขวาเนี่ยมีปุ่มสามเหลี่ยมใช่ไหมไอ้ปุ่มด้านขวาสามเหลี่ยมฮะ แล้วกดไปฮะ ปุ๊บ เอ้ย โอเค ขอตั้งเป็นโฟลเดอร์2ก่อน โอเค กดรันไปฮะ ฮะ hello 2โผล่มาแล้วฮะ โผล่มาแล้วครับ โอเค จะมีวิธีนึงที่โปรกว่านั้นเห็นไหมครับ ถ้าสังเกตว่าเราพิมพ์คำว่า จะพิมพ์คำว่า print ใช่ไหมฮะ เราพิมพ์คำว่า pr จะไม่ขึ้นอะไรเลยฮะ แต่มันมีวิธีที่ทำให้เราเขียนโค้ดเร็วกว่านั้นฮะ ไปที่หน้า extension ใหม่ครับ ค้นหาคำว่า python ครับ โอเค หลังจากนั้นก็ไปอันแรกแล้วครับ python ที่สร้างโดย Microsoft เอ้ยที่ Microsoft ยืนยัน มียอดโหลด 62 ล้านครับ โอเค ติดตั้งไปรอสักครู่อะหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ก็ไปที่เดิมเลยครับ โอเค ลองพิมพ์คำว่า print ใหม่ครับ ลองดูฮะ print pr เห็นไหมฮะ สังเกตได้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ เกิดตัวเลือกให้เราครับ เราก็ทำการกดคลิกหรือไม่ก็กดแท็บก็ได้ฮะ pr กดแท็บ เห็นว่าง่ายจะตาย แล้วก็พิมพ์วงเล็บ แล้วก็พิมพ์ hello world ได้เลยฮะ แล้วกด Ctrl Shift N เพื่อรันครับ ปุ๊บ เห็นไหมฮะ ง่ายกว่าเยอะเลย เร็วด้วย โอเค ลองอย่างเช่น ผมจะสร้างฟังก์ชัน แล้วก็เรียกตัวฟังก์ชันมา สร้างฟังก์ชันชื่อว่า hello แล้วก็ข้างในเป็น print pr ปุ๊บ แล้วก็พิมพ์ว่าจะ print ว่าอะไรปุ๊บโอเค รันดูครับอ๋อไม่เกิดอะไรขึ้น โอเค ผมลืมเรียกใช้ฟังก์ชัน โอเค เรามาเรียกใช้ฟังก์ชันนะ พิมพ์ hello ครับ ปกติเราพิมพ์งี้ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราติดตั้งตัวนี้ขึ้นมา เราพิมพ์แค่ he เห็นไหมฮะ ขึ้นมาคำว่า hello แล้ว เรากดแท็บแล้วก็กดวงเล็บ แค่นี้แหละครับ แล้วก็รัน ติดแล้วครับ เห็นปะสั้นง่ายนิดเดียว โอเคครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ